Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเจนนิเฟอร์นะคะ เจนนิเฟอร์จะออกมากินก๋วยเตี๋ยวจ้า Today my name is Jennifer. Small small frog. My name small frog, but today my name is Jennifer. <laughs> ออกมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าแนมบ่เห็นดอกจ้าพี่น้องนี่ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้าพี่น้องวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ มาปรุงรสก่อนจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลเนี่ย ใส่ไปช้อนใหญ่ ๆ เลย ใส่น้ำปลา เอามาปรุงตรงนี้แหละจะได้เห็นเห็นไม่ใส่เค็มมากกลัวเค็ม ใส่น้ำส้มก่อนจ้ามาเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวกับเจนนิเฟอร์ค่ะ อันนี้เจนนิเฟอร์สวยไหมคะ今日เจนนิเฟอร์靚唔靚啊？大家啊，上打乞嗤อยากจะจาม ได้กลิ่นพริกไทยจ้ะ ได้กลิ่นพริกไทยก็อยากจะจามนะคะ ใส่นี่ก่อน ใส่พริกป่นก่อน อย่าลืมใส่พริกป่นนะคะ เพื่อความตื่นเต้นเพื่อความเร้าใจ กินเผ็ดแล้วสบายใจ โอ้ยเผ็ดหลายดอก เผ็ดเกินไม่ไหว <laughs> 食嗰啲粉麵嘅，食嗰啲粉，食嗰啲鴨粉，整個鴨湯，熬咗湯底啊，鴨粉啊。ขออนุญาตพูดกวางตุ้งด้วยนะคะ เพื่อคนฮ่องกงจะได้เข้าใจจ้า กินเด้อพี่น้องวันๆก็ไม่มีอะไรก็กินกินค่ะ ชิมก่อน เค็มแล้วขอน้ำตาลอีกนิดนึง ที่จริงมันก็หวานแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้าทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดทำตุ๋นพะโล้เป็ดเข้าไป เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่มันมันแล้วค่อยเลยไม่ใส่อะไรรู้ป่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่มันมันแล้วเพราะว่าต้มน้ำพะโล้เนี่ยมันมีน้ำมันมันออก ก็จะไม่ใส่อะไรอะกระเทียมเจียว จะไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ จะกินแบบนี้จ้า กินซะก่อนจ้าพี่น้องประเดี๋ยวตอนเย็นก็จะไม่กินแล้วไง ก่อนที่ตะวันตกดินต้องกินก่อนจ้า เพราะว่าตะวันตกดินแล้วจะไม่กินนะเลย6 โมงแล้วจะไม่กินค่ะ แซ่บพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเป็ด Noodles Noodle Thai noodle 今日食湯粉。阿 Jennifer 好耐冇出嚟啊，大家所以啊出嚟見啦大家啦，有啲人想見啦，阿鬼妹咁樣啊，所以啊出嚟啊。ก็บางคนก็อยากจะพบอยากจะเจอเจนนิเฟอร์นะคะ เอาใจวัยรุ่นจ้ะ โอ้ยอร่อยมากเลยจ้าน้ำซุป หอมเครื่องเทศใส่ครบเครื่องหมดทุกอย่างเลยนะคะ เครื่องเทศของกบน้อยก็จะมีอะไรก็จะใส่เครื่องพะโล้ใส่เครื่องเทศเข้าไป ใส่รากผักชี ใส่เพื่อความแซ่บนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ใส่ตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำตาลคล้ายๆน้ำตาลก้อนมันจะเป็นก้อนเหมือนน้ำแข็งอะแต่สีเหลืองอ่อนๆสีเหลืองอ่อนๆน้ำตาลของคนฮ่องกงเนี่ยนะน้ำตาลจีนอะเขาเรียกน้ำตาลกรวดหรือไง ใส่แล้วเวลาเราตุ๋นขึ้นมาแล้วมันจะมีความกลมกล่อมแล้วจะมีเราเวลาเราใส่เนื้อใส่อะไรเข้าไปแล้วมันจะนิ่มไวจ้ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บเจนนิเฟอร์ออกมาแล้วก็อยากจะคนก็อยากจะเห็นสาวแหล่นะคะ <laughs> เจนนิเฟอร์出嚟啊，有啲人啊又係想見到靚靚啦，唉，我都唔知點算啊！又想見到靚靚啦，เจนนิเฟอร์出嚟又。啊靚靚啊，出嚟好嘥嘥嗰啲化妝品啊，成日都買化妝品啊，唉唔掂當啊，好嘥錢啊，大家。因為咧，化妝品好貴㗎，啲化妝。
一日一日咧拍幾多幾個片出嚟㗎，拍 video 啊，拍幾個 video 出嚟㗎。跟住咧化妝啦，唔同嗰啲人出嚟啦嚇，打扮唔同嗰啲款出嚟啦，咁啊嘥好多嗰啲化妝品，化妝品又貴，咁啊拍咗片咧，俾人睇，人哋唔欣賞啊，冇人睇，所以就差啲啦，所以就抌本落去啊，買化妝品啊好貴㗎，成千蚊嘅，成千千蚊㗎，成啊一二千蚊嘅化妝品啊，我話俾你聽啊，ก็อยากจะเห็นหลายแบบหลายสไตล์ออกมาก็จะเปลืองเครื่องสำอางนะคะ อย่างเช่นสาวแหล่เป็นต้นออกมาก็จะเปลืองนิดหน่อยเปลืองเครื่องสำอางค่ะ เพราะว่าทำคลิปออกมานะคะ แต่ละคลิปเนี่ยมันไม่แล้วแต่สไตล์ไหน ออกมาหลายสไตล์ว่างั้นเถอะออกมาทำมาแล้วออกมาหลายสไตล์ ทีนี้ในการแต่งหน้าก็แตกต่างไปแต่ละสไตล์ออกมาก็แตกต่างกัน ทีนี้บางทีมันก็เปลืองเครื่องสำอางจ้ะเพราะว่าเครื่องสำอางนี่แพงมากนะคะ เครื่องสำอางนะคะ เป็นหมื่นนะคะ เครื่องสำอางนะคะ ในการที่แต่งตัวออกมาแล้วก็ใช้เครื่องสำอางก็เป็นหมื่นนะคะ คือทำวิดีโอถ่ายวิดีโอไปแล้วทำคลิปไปแล้วก็ไม่มีใครดูไม่มีใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไม่มีใครให้กำลังใจจ้า ทีนี้มันก็ คือเสียตังค์ไปแล้วอะไม่มีใครดูอะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ เออถ้าว่าทำคลิปออกมาแล้วมีคนดูเยอะๆเออให้กำลังใจหน่อยเพราะว่าคนทุกคนหลายคนก็ทำคลิปก็แตกต่างกันไปนะคะ หลายคนนะคะที่ทำคลิป บางคนก็ง่าย ๆ บางคนก็แบบว่า แต่งตัวอย่างคนที่ว่าแต่งตัวเนี่ยอย่างคนที่แต่งตัวสวยๆเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะพี่น้องนะต้องดูแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจจ้า ในการทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องกดให้กำลังใจกด Subscribe อย่างนี้กดแชร์อย่างนี้ก็ไม่เสียเงินใช่ไหมล่ะ ถ้าว่าเสียเงินก็จะไม่ชักชวนไม่บอกหรอกนะ ถามว่าทำคลิปนี้ได้อะไรทำคลิปไม่ได้อะไรจะได้ความสนุกได้ความเพลิดเพลินจ้ะไม่ได้เงินนะคะทำคลิปไม่ได้เงินค่ะ ได้ความสนุกได้ความบันเทิงทำให้ตัวเราไม่เครียดทำให้ทุกวันก็เราก็ทำคลิปแล้วก็มีอะไรทำจ้ะพี่น้อง นอกจากเราทำงานบ้านแล้ว เราทำกับข้าว เราไปตลาดซื้อกับข้าวมาทำงานบ้านไปด้วย แล้วก็ทำคลิปไปด้วย ถือว่าสร้างความบันเทิงและทำให้ตัวเองไม่เครียด อย่างนี้ 啲人咧，我咧就係中意做嗰啲拍片啊，俾人睇噶。有啲啊食嘢啦，有啲啊搞笑啦，有啲係啊煮餸啦咁樣嘅，各樣都唔同啊。因為好多嘢做啊，我啊每一日做乜嘢咧？我係家庭主婦嘅，我係做家務啦，我就買餸煮飯啦，等屋企人返嚟食啦，係嘛？咁啊，我得閒個時間食嘢或者煮嘢嗰陣時，我啊得閒。其實係唔得閒噶，拍嘢就拍嘢啦，有嘢做噶啦，係咪先？都係成日都有嘢做噶啊！就唔得閒嘅，我就唔得閒瞓晏覺噶，話俾你聽啊。ก็มีอะไรทำมันก็จะไม่ว่างนอนกลางวันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่นอนกลางวันถ้านอนกลางวันแล้วมันนอนไม่ได้จ้ะพี่น้องทีนี้เราต้องหาอะไรทำบางทีเราก็ทำคลิปบ้างทำอะไรนี้ไปบ้างมาทำให้เราแบบมีอะไรทำแล้วทำให้เพลิดเพลินแล้วทำให้สนุกจ้ะแล้วทำให้ไม่เครียดด้วยนะ <laughs> ทำเพื่อความสนุกบันเทิงจ้าพี่น้อง ได้สาระมั่งไม่ได้สาระมั่งก็แล้วแต่ทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินทำเพื่อความสบายใจทำแบบสบายสบายสไตล์ใครสไตล์มันจ้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเป็ดแซ่บมากจ้ะเนี่ยน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นมากเลยเนี่ยน้ำซุปเหมือนที่เขาทำขายนะเป๊ะๆเลยเนี่ยรสชาติเดียวกันจ้ะที่เคยกินนะที่ว่าอร่อยอร่อยนะน้ำซุปเหมือนกันเลยจ้ะว่าน้ำซุปเนี่ยทำน้ำซุปแบบพะโล้ กินหมดแล้ว กินหมดแล้วค่ะ <coughs> ใส่พริกเยอะ ที่ว่าใส่อย่างนี้มาร้อนไหมเนี่ย มันร้อนนะคะ มันร้อนนะคะ บางทีนะ เพราะว่าต้องกินไวๆ ต้องทำไวๆ แล้วต้องทำคลิปแบบไวๆจ้ะ เพราะว่าทนไม่ได้จ้ะ ร้อนมากจ้ะ เพราะว่าเราใส่วิกเนี่ย เหงื่อมันจะออกจ้ะพี่น้อง เหงื่อมันจะออก เหงื่อจะออกเนี่ย เหงื่อออกเต็มหลังเลยนะ ทั้งหัวทั้งอะไรเนี่ยพี่น้องนะ พูดถึงลำบากไหม มันก็ต้องทนจ้ะพี่น้อง <coughs> ทำคลิปมันก็อย่างนี้แหละจ้ะ <coughs> โอ้ย สำลักพริก ทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน ไม่ได้เอาน้ำมาจ้ะ ไปแล้วจ้ะ แค่นี้แล้วจ้ะ จะไอจ้ะ จะกินได้แต่ก็บ๊ายบาย